อย่าลืมนะครับว่านี่คือ minor change ไม่ใช่ model change อาจจะเป็นจุดพิจารณาสำหรับบางคนแล้วกันนะครับ แล้วก็ไฮไลท์นะฮะ ผมไม่ได้พูดในรุ่น Mid ไว้นะครับ
เราก็เห็นนะฮะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะฮะนั่งข้างผมตอนนี้เลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ linkไปเรื่อยนะครับ อีกครั้งนะฮะที่ผมมาเยือนถึงที่นี่เลยนะฮะโตโยต้ากรุงไทยนะครับสาขาตลิ่งชันนั่นเองวันนี้นะฮะจากผู้ติดตามอีกครั้งบอกว่าอยากจะดูในรุ่นของ Toyota Hilux Revo ในรุ่นของ Entry ที่เป็น Smart Cab นั่นเองนะฮะเดี๋ยวถ้า 4 ประตูมาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับแต่วันนี้เรามาดูในรุ่นของ Smart Cab นะครับด้านหลังผมนี้เป็นรุ่น Entry เลย Entry คือรุ่นอะไรผมเคยพูดในรุ่นของ Mid ไปแล้ว Entry คือรุ่น J และ J Plus ที่รวมร่างกันนั่นเองนะฮะส่วน Mid ก็จะเป็นในรุ่นของ E และ E Plus รวมร่าง เจ้า High นั่นก็คือรุ่น G เก่านะฮะ และตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 2004 นะครับ เป็น GD Gen 2 นั่นเอง ประหยัดน้ำมันมากขึ้นจากสเปคข้อมูลก็คือ 11% ซึ่งผู้ใช้จริงนั้น เราต้องมารอดูอีกทีว่าประหยัดจริงหรือเปล่า และด้านหลังที่เห็นตอนนี้นะฮะ ก็เจ้า Entry นั้นมีทั้งหมดอยู่ 4 สีเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะคือสีขาวราคา 700,000 เฉพาะสีขาวเท่านั้นนะฮะที่ไม่ต้องเพิ่มเงิน แต่ถ้าเป็นสีเงิน สีเทาดำและสีดำและสีใหม่ก็คือสี dark blue ก็จะเพิ่มอีก 7,000 บาท เป็นทั้งหมด 707,000 บาท และนี่คือราคาของเกียร์ manual เกียร์กระปุกนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงออโต้เราก็แค่เพิ่มไปอีก 50,000 บาทนะฮะ อย่างเช่น คันนี้สีขาวราคา 700,000 ถ้าเกียร์ออโต้ก็คือ 750,000 ส่วนสีอื่นก็จะเป็น 757,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้ได้ออปชั่นอะไรบ้างนะครับ มีการปรับเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหน แต่ที่สำคัญเลยนะครับ หลายท่านก็น่าจะทราบผมขออนุญาตย้ำอีกทีแล้วกัน คันนี้นะฮะปรับการรับประกันใหม่ก็คือเป็น 5 ปีหรือ 150,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อน แล้วก็มาพร้อมกับฟรีค่าแรงเช็คระยะ 100,000 กิโลกันเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูรถนะฮะกุญแจตัวนี้ก็จะได้ 3 ดอกนะครับ เหมือนรุ่น Mid เลยนะครับ แต่จุดแตกต่างจะไม่มีตัวกดเรียกนั่นเองเรียกรถนะครับนอกนั้นก็จะเหมือนกันปุ๊บนี่ แล้วก็ดอกตรงนี้สำรองก็เป็นกุญแจแบบธรรมดาเลยนะฮะไม่ใช่เป็นรีโมท ไฟหน้าก็ยังคงเป็นแบบหลอดฮาโลเจนหรือไฟสีเหลืองนั่นเองนะฮะดีไซน์โคมก็มีการเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะฮะมันจะมีความนูนขึ้นมานะครับมีมิติมากขึ้นนี่เลย แล้วก็ไฟตัดหมอกไม่มีนะครับในรุ่น Entry แล้วก็กระจังหน้าก็ดีไซน์แบบใหม่นี่แหละครับและนี่คือสีขาวนะครับไม่ใช่ขาวมุกนะครับเพิ่มเติมจากเมื่อกี้ก็คือถ้าสีขาวมุกเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะในรุ่นของ High เท่านั้นอันนี้คือสีขาวธรรมดานะครับล้อมีขนาด 17 นิ้วนะครับหน้ากว้างของยางอยู่ที่ 265 นะครับแล้วก็แก้มอยู่ที่ 65 ได้ความนุ่มนวลแน่นอนนะครับระบบเบรกก็เป็นแบบดิสเบรกหน้าหลังดำนั่นเอง ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็เป็นแบบ LED นะฮะเหมือนตัว Mid เลยมาพร้อมกับครอบโครเมียมสวยนะครับแล้วก็มีบันไดมาให้แล้วนะครับบันไดข้างแต่เป็นสีดำล้วนนะฮะมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับ ส่วนเรื่องประตูเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีแล้วกันนะฮะตอนนี้เราดูภายนอกให้หมดก่อนแล้วกัน แล้วก็ช่วงล่างแบบใหม่ที่เขาบอกว่ามีการปรับนะครับ ก็คือนุ่มขึ้นนะฮะเนี่ยดูจากป้ายโฆษณาก่อน นี่เป็นตัว Prerunner นะฮะก็เป็นตัวยกสูง แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Z Edition ก็เป็นตัวเตี้ยนั่นเองนะฮะแล้วก็สติกเกอร์นี้บอกว่าระบบช่วงล่างใหม่นะฮะนุ่มนวลดุจรถ SUV มีการปรับลดแหนบลงมานะฮะเมื่อก่อนจะมี 5 แผ่นตอนนี้จะเหลืออยู่ 3 แผ่นนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับว่านี่คือ minor change ไม่ใช่ model change นะฮะนี่ก็ถือว่าปรับเยอะพอสมควรอยู่นะ ไฟท้ายนะครับก็เป็นแบบ LED เหมือนตัว Mid เลยนะหลอดไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวอ่ะยังคงเป็นหลอดไส้อยู่ กันชนนะครับเป็นแบบโครเมียมเหมือนตัว Mid เลยนะฮะมือจับประตูก็เป็นแบบโครเมียมนะฮะมีไฟเบรก LED ด้วยดวงที่ 3 ตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักนะฮะไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะอะไรนะฮะเรามาดูตรงนี้ก่อน ดูนะฮะมีแมงวันเกาะอยู่ โอ้โห ไม่ใช่ละ นี่บอกว่าอุปกรณ์ผ่อนแรงตัวนี้มีในเฉพาะ Rocco นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัว Entry ซึ่งรุ่น Mid ผมทำไปละหนักมาก ตัวนี้ก็น่าจะเช่นเดียวกัน กล้องสั่นเลย ถ้าเป็นรุ่น Mid ครับก็จะได้กล้องมองหลังมา แต่ตัวนี้ยังไม่มีให้นะฮะนี่บางคนถามนะครับว่ามีล้อยางอะไหล่ไหมนะครับ พูดถึงช่วงล่างแล้วนะครับ ยังมีอยู่นะครับล้อยางอะไหล่นะครับ อยู่ครบเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูที่ของประตูบ้างดีกว่านะฮะตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นั่นเองนะครับ มีเบาะหลังหรือเปล่านะครับ แน่นอนนะฮะคงไม่มี ตอนนี้ผมไม่มั่นใจในเรื่องโปรโมชั่นนะฮะต้องคุยกับทางที่ปรึกษาการขายดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เลย มีเครื่องมือนะฮะแม่ลงแม่แรงนี่ ฝั่งนั้นไม่มั่นใจนะว่าเป็นอะไรเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง มือจับประตูอยู่นี่นะฮะ ดูช่องนี้นะฮะเมื่อกี้ฝั่งนั้นเป็นแม่แรง ฝั่งนี้ มีเครื่องมือนั่นเองนะฮะใครจะทำเป็นที่ซ่อนเงินเมียก็ได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ว่าถือว่านิ่มให้นะมันเป็นบุนิ่มมาเลยเนี่ย ก็เหมือนกับว่าถ้าเราเอาเบาะมาลองไว้อะก็ยังพอนั่งได้อะแต่จริงๆแล้วเนี่ยแถวหลังเนี่ยก็ตามกฎหมายนะฮะก็คือไม่สามารถที่จะบรรทุกคนได้นะครับ มันเป็นรถอีกประเภทหนึ่งมันไม่ใช่รถ4ที่นั่ง5ที่นั่งนะครับ ตอนนี้นะฮะที่เก็บแก้วนะฮะขวดน้ำมี1จุดนะฮะแล้วก็มีฝั่งนั้น2จุดนะครับ ที่เก็บน้ำของ Revo นี่ผมชอบมากเลยนะเยอะมากเลย ด้านหลังนี่2แล้วนะ3นะครับ ประตูนะฮะ4ฝั่งนู้น5นะครับ6นะครับ7นะฮะนี่เลยฮะ6 7ก็เป็นอย่างนี้ ผมชอบดีไซน์ของ Toyota ตรงนี้แหละนี่จะไว้แก้วน้ำก็ได้นะฮะแล้วก็วางเก็บของได้เล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เก็บได้นี่ โอ้โหชอบมากเลยเดี๋ยวมีไฮไลท์อีกนะครับ เรามาดูนะฮะว่าความกว้างของแคปนั้นสามารถเปิดได้สุดแค่ไหน ปึ๊ก นี่ฮะตอนนี้ผมเปิดสุดเลยนะครับ ถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวบางคนนะอาจจะสงสัย อ้าว แล้วนี่คือสาย belt อะไรนะครับ เป็นสาย belt ของเบาะหน้านะฮะ ไม่ใช่ของด้านหลังนะครับ อย่างที่ผมบอก ด้านหลังจริงนี่คือบรรทุกไม่ได้นะครับ ก็ถ้าอยากได้เบาะก็คุยกับเซลล์ คือแค่ใกล้ๆชั่วคราวนะฮะ ก็พอได้ แต่ผมก็ไม่แนะนำนะ จริงๆมันผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยแน่นอนบางคนถามว่ามีที่ล็อกเด็กไหม เพราะว่าปกติผมก็จะพูดในทุกๆรุ่นเลยว่า เรื่องของประตูล็อกเด็กนะครับ ตัวนี้เป็น cab นะฮะ ก็เลยไม่มีที่ล็อกเด็กนะครับ แล้วก็อีกอย่างมันล็อกกับประตูหน้าอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งน่าจะเปิดยากนะครับ ที่การปิดก็ ปิดปุ๊บ เอาไล่ทางฝั่งผู้โดยสารให้จบเลยดีกว่านะครับ เบาะก็เป็นปรับมือเป็นเบาะผ้านะฮะ ตรงนี้ด้านข้างเป็นยังไง ก็นิ่มแต่ไม่ได้นิ่มมากนะฮะ มีฟองน้ำบางๆให้นิดนึง แล้วก็ไฮไลท์นะฮะ ผมไม่ได้พูดในรุ่นมิดไว้นะครับ นี่เลย ไม่ใช่ช่องเก็บของธรรมดานะ มันมีนี่ด้วยนะครับ วัยรุ่น เฮ้ย นี่เปิดปิดได้ เอาลมแอร์เป่าอ่ะ ก็คือแค่ว่าเราเหมือนแช่เย็นได้แช่น้ำได้อ่ะ ผมก็ต้องเป็นช่องแบบเก็บของทั่วไปธรรมดาธรรมดาแบบเนี้ย แช่น้ำได้ด้วยดีดีดี อ่ะ อันนี้คือข้างบนนะครับ แล้วก็ข้างล่างทั่วไปเลยนะฮะ เก็บของได้นะครับ ก่อนที่เข้าไปข้างในฮะ เบาะหน้าก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ เอียงปรับหน้าหลัง เอนไปเอนมาได้ปกติเลย พวงมาลัยเป็นแบบยูริเทนนะครับ เป็นแบบยูริเทนไม่มีอะไรนะฮะ อ่ะ เรามาดูเครื่องเสียงกันต่อดีกว่านะครับ นี่เลยเครื่องเสียง ตัวนี้หน้าจอนะครับ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเครื่องเล่นธรรมดา ตอนนี้ ทัชสกรีนได้แล้วนะครับ ฟังเพลงเพราะๆไปด้วยแล้วกันนะ ฝากซิงเกิลผมด้วย จุดหมายปลายเธอ ลองฟังเสียงนะครับ
ไม่รู้ทำไม ต่อให้ใจมันอยากจะไป แต่ดูว่ามันยังคลางหายเมื่อไม่มีเธอ ออกเดินทางตามหาจุดหมายที่ตั้งใจ
อันนี้คือผ่านเสียงไมค์นะฮะ เป็นไวเลสของผมนั่นเอง ไม่แน่ใจว่าเสียงจะรับได้ดีแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าที่ผมฟังตอนนี้ความรู้สึกผมเองก็ถือว่าเฮ้ยแน่นตับเลยนะ เบสอะไรก็มาครบนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาบอกว่ารองรับ Apple CarPlay เนี่ยมีบอกเลยมีในทุกรุ่นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะ เพราะว่าตัวนี้ต้องใช้ USB นะครับ นี่ครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอาสาย USB แบบนี้มานะฮะ ของผมเป็น Type C ก็เลยเชื่อมไม่ได้ครับ ไม่งั้นผมลองให้ละ Android Auto รองรับนะครับเนี่ยมีเขียนอยู่เลย Android Auto นะครับนี่ผมลองต่อบลูทูธกับเครื่องผมเองก็คือเปิดเพลงดู โอ้โห ต่อง่ายครับ ไม่ยากเลยตัวนี้นะครับ แอร์ก็ธรรมดาเลยนะฮะบางคนบอกโอ้อะไรเนี่ยยังไม่ได้แอร์ออโต้อีกเหรอ อะไรนู่นนี่ ก็อาจจะเป็นจุดพิจารณาสำหรับบางคนแล้วกันนะครับสำหรับผมก็ดีนะฮะ มันก็ซ่อมง่าย แต่ก็อย่างที่บอกครับแอร์มันคงไม่ได้พังง่ายๆครับบางคนอาจจะบอกว่านะครับโอ้โหยุคนี้แล้วนะฮะตัวเริ่มต้นเนี่ยอาจจะได้แบบเป็นออโต้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมก็รอดูกันไปนะฮะก็เป็นจุดพิจารณาสำหรับบางท่านย้ำแล้วกันนะครับ ก็มีจุดชาร์จแบตนี่1 ฝั่งนี้ 2 นะครับ มีที่วางนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ไอ้นี้เป็นตัวเกียร์กระปุกนะครับ ก็คือราคาที่ผมบอกนะฮะ 700,000 แต่ถ้าเป็นออโต้เพิ่มอีก 50,000 นั่นเองนะฮะ มีโหมด Eco Mode Power Mode นะครับ เบรกมือทั่วไป แล้วก็ตรงนี้ที่เท้าแขนนะฮะ เป็นผ้าธรรมดาเลยนะฮะ ลองเปิดดูปุ๊บ ข้างในก็เก็บของได้นิดหน่อย ม่านบังแดด มีกระจกนะครับ ฝั่งนี้นะครับ คุณผู้หญิงน่าจะชอบ ส่วนคนขับไม่มีนะฮะ เพราะรุ่นมิดผมทำไปแล้วก็ไม่มีนะครับ รุ่นมิด นี่ มีที่เก็บแว่น มีไฟนะ หัวเก๋งนู่นนี่ในห้องโดยสาร เรามาดูไฮไลท์ก็คือพวงมาลัยนะครับ หน้าตาสวยงามเป็นยูริเทน ระบบควบคุมเครื่องเสียงตรงฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ควบคุมหน้าจอตรงนี้นะฮะ ลองกดดูปุ๊บ น่าจะเหมือนตัวมิดเลยนี่ เราสามารถเลือกเมนูได้ทุกอย่างเล่นที่พวงมาลัยเลยนะครับ อย่างเงี้ย กดไปกดมานู่นนี่นั่นเลือกได้นะครับ กดอะไรพลาดก็ย้อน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 กลับเท่านั้นเองนะฮะ ตอนนี้บางคน เอ้ย หน้าจอเป็นไรทำไมมีขึ้นเตือนตกใจตัวนี้ ถ้าทำไม่ผิดรู้สึกว่าน่าจะแบตอ่อนนะครับ หน้าปัดเลยไหมก็สวยดีนะครับ เฮ้ย ไหน โอ้โห เฮ้ย ได้แล้วอะ โอเคเลยอะดีมากเลยตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก้านปัดน้ำฝน ไฟก็ไม่ใช่ออโต้นะครับ ถ้าเป็นตัวมิดเนี่ยมันจะมีออโต้ที่ผมทำไว้นะครับ แล้วก็ข้อมูลตรงนี้เขาบอกว่าพวงมาลัยอ่ะมันดีขึ้นนะฮะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองขับ หลายๆสื่อก็คงทำไปแล้ว บอกว่ามันดีขึ้น ซึ่งทีเนี้ยผมก็จะแนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะซื้อรถอ่ะควรไปลองขับด้วยตัวเองก่อนนะครับ เพราะว่าความรู้สึกคนเรามันไม่เหมือนกัน เหมือนพวงมาลัยที่ผมบอก รุ่นไหนที่สามารถปรับสี่ทิศทางได้จะดีมาก เพราะสรีระคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้า2ทิศทางเนี่ยเราก็ต้องมานั่งปรับ บางทีเราอาจจะรูปร่างเราไม่ได้รองรับกับการนั่งแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นพวงมาลัยสี่ทิศทางนี้สำคัญมากนะครับ เมื่อกี้ก็คือเป็นการรีวิวในรุ่นของ Toyota Hilux Revo ในรุ่น Entry Minor Change เราก็เห็นแล้วฮะ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีฮะ นั่งข้างผมตอนนี้เลย น้องนกนั่นเองนะครับ เจอกันหลายรุ่นละ แล้วเดี๋ยวเรามาตรงนี้ดีกว่าเพิ่มเติมให้นะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงคำถามจากทางบ้านหาคำตอบได้ก็จะมาบอกกล่าวกัน ผมก็ได้คำถามจากผู้ติดตามมาว่า อย่างเจ้าตัวแคปที่ผมรีวิวไปเนี่ย เขารู้อยู่แล้วว่ามันจดทะเบียนคือป้ายเขียว แต่เขาก็อยากรู้ว่าสามารถจดทะเบียนเป็นป้ายดำได้ไหมคำตอบอยากให้น้องนกช่วยเคลียร์นิดนึง
ค่ะ ถ้าเป็นตัว Smart Cab ที่พี่ลิงรีวิวไปเมื่อสักครู่นะคะ จะไม่สามารถจดทะเบียนเป็นป้ายขาวดำได้ เพราะว่า
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยใช่ค่ะ จะแยกประเภทกันนะคะ ถ้าเป็นรถ4ประตูนะคะ ก็จะจดทะเบียนเป็นรถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7คนนั่นเองนะคะ จดเหมือนรถเก๋งเลยอะค่ะพี่ลิง
อ๋อเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ส่วนตัวกระบะตัวนี้นะคะ จะจดเป็นรถบรรทุกส่วนบุคคล ก็คือรถกระบะ2ประตูนั่นเอง ใช้ในประมาณว่าเชิงพาณิชย์อะค่ะ เป็นป้ายเขียวขาวเนาะ ประมาณนี้ค่ะ
นี่จดทะเบียนแบบรถสปอร์ตเลยนะ2ประตูอ่ะโอ้ไม่ธรรมดานะฮะ ถ้าตัว cab กับหัวเดี่ยวอ่ะที่เขาเรียกกันอะไรนะกระสือเหรอ
อ๋อหัวกระสือใช่ไหมคะ
ที่เขาเรียกกันหัวกระสือก็จดเหมือนกัน
จดเหมือนกันเลยค่ะพี่ลิง
นี่บางคนว่าโอเคเข้าใจละก็คือไม่สามารถที่จะโยกย้ายได้เลยแต่ก็มีคำถามจี้มาอีกทีหนึ่งว่า คือเห็นบางคนอ่ะไปติดตั้งหลังคาแคลรี่บอยอะไรก็แล้วแต่โอ้แต่ค่าโฆษณาไหมเนี่ยแคลรี่บอย ต่อเติมหลังคาเขาว่าเขามีหลังคาปิดแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะจดทะเบียนเป็นป้ายดำได้ไหม
ไม่ได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าเดิมเขา จดเป็นรถบรรทุกอยู่แล้วเนาะ
อ๋อคือมันต้องแยกส่วน
แยกส่วนกันค่ะถ้าติดตั้งก็จะมีจดตั้งแยกต่างหากค่ะพี่ลิง
อ๋อก็คือการติดตั้งนะคือการจดทะเบียน จดทะเบียนต่อเติม
ใช่ค่ะเป็นติดตั้งต่อเติมต่างหาก แยกกัน
ไอ้ผู้ป้ายเขียวป้ายดำนี้ก็คือจดทะเบียนในตัวรถ
ใช่ค่ะ
นี่คือแยกกันนะ
ถ้าเกิดติดตั้งนะคะอย่างรถบรรทุกเดียว smart cab ก็จะเป็นอาจจะต่อเป็นหลังคาหรือตู้ทึบอย่างเงี้ยค่ะทางเราดำเนินการให้นะคะถ้าเกิดว่าออกรถที่นี่นะคะทางเราจัดการจดทะเบียนให้หมดเลย
สนใจรถโตโยต้านะครับป้ายแดงทุกรุ่นก็สามารถติดต่อน้องนกได้แล้วกันนะครับที่เบอร์โทรอะไร
086-335-4459 นะคะ ID LINE ก็ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ
ก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะฮะถ้าฟังไม่ทันก็เนี่ยใต้คลิปเลยนะครับย้ำเลยนะฮะไม่สามารถข้ามทะเบียนได้เลยนะครับเช่นเคยอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะเพื่อจะคลิปใหม่ๆแจ้งเตือน linkไปเรื่อยจะพาคุณไปเที่ยวพาคุณไปกินแล้วก็พาไปรีวิวรถนะจ๊ะบาย
ไม่ได้สนใจ ระยะทางเราสนใจแต่คนข้างข้างปลายทางนั้นที่อยู่ที่ใด ไม่สำคัญ เมฆหมอกบังให้รุ่งละอองความฝัน ช่วยนำทาง